โดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคน เบิร์ดสุหมองสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศนำเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาพบมาพ้อกันมานี่เนาะพ่อแม่พี่น้องช่วงหกโมงเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดภาพออกมาก็จะบ่ได้ลงไปทางใดเนาะ ว่าผลทนท่าเฮาคืนนี่ก็แห้งพอสมควรอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมาพร้อมกันทั้งลมทั้งฝนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ดีมกดีใจหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะแม่จันดาบ้านนาก็ได้ เปิดภาพออกมาวันนี้เนาะก็ยังนั่งอยู่เถียงท่านได้ลงอยู่ ไปทางใดอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็สิได้ลงไปถ่ายทำอัปเดตอยู่ทงไห้ทงหน้าเพื่อแหละพ่อแม่พี่น้องให้ เอฟ ซี เขาติดตามรับชมเนาะว่าลางคนก็ทักทายมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แต่ว่าเขียนบ่เป็นเด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบคุญขอบคุณขอให้อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนผู้เขา มาติดตามนะครับชมตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย วันนี้ก็เป็นวันศีลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดือนหกเฮาเนาะ เปิดไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าแม่จันดาบ้านนาก็ยังบ่ได้เมื่อตักบาตรญาติพกกะหลายมื้อหลายยามเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องหลายศีลเติบแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นวันประหัสเนาะพ่อแม่พี่น้องมาคบมาพ่อวันนี้ก็เป็นวันที่หกเนาะ ก็บ่ได้เมื่อถ่ายทำอัปเดตให้ เอฟ ซี เฮาติดตามรับชมกันหลายประหัสหลายคาดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักพ่อแม่พี่น้องเฮาทั้งสวรรค์เขตทั้ง เซโนหรือว่าบ้านโคกเฮาเองเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นได้หยังเมื่อขายเมื่อหยังก็บ่ฮู้แต่ละคนกับบางคนก็ได้ พักได้หญ้าได้เขียดได้กบเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแม่ใหญ่จันดาบ้านนาบ่ว่างบ่ได้เมื่อถ่ายทำอัปเดตเนาะพ่อแม่พี่น้องก็บ่เป็นหยังเนาะ ก็ตามแต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอะจังใดก็ตามวันนี้ก็ลงพา เอฟ ซี เฮาลงไปติดตามรับชมเบิ่งน้ำเบิ่งในอยู่ทงไร่ทงนาก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง พร้อมๆกันไปเลยทุกคน โดยสบายดีสบายดีทุกคนเนาะ ผู้เขามาติดตามรับชมในตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะวันนี้ก็ มาคบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ช่วงหกโมงเนาะ หกโมงเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกเมื่อคืนนี่ก็แห้งพอสมควร บ่จักอันผ้าผลลงมาบ่จักลมมาพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ให้นี่เพิ่นเป็นตาก้าเพิ่นเนาะ ครับต่อไปหาตาก้าสามสี่ตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เมียจันดาบ้านนากับพา เอฟ ซี เขาลงมาเลาะทงไห้ทงนาช่วงเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กีตะวันก็หากะขึ้นเนาะน่ะ ไปเจ้อยู่ วันนี้ก็เป็นวันพระวันศีลพ่อแม่พี่น้องเมียจันดาบ้านนาก็ลุกสวยเนาะ นอนหูเมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนอนฝนตกแล้วนอนม่วน วันที่หนึ่งเข้าเมื่อตักบาตรอยู่กับบ่ทันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ บ่ได้เมื่อพ่อแม่พี่น้องหลายผ้าหลายสินเติบแล้วเนาะ นี่ก็เป็นตะกร้าหน้าสร้างเตี้ยเพิ่นเขียวบดทีบของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดพร้อมกันเลยเนาะ จะวานวานวานเลยของเรา ท่านกันเลยเนาะ ดีมกดีใจน้ำเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องก็เข้าหน้าเพิ่นวานนั่นก็เขียวเนาะ เดี๋ยวเห็นแต่ของพ่อตาเพิ่นยังบ่เห็นบ่ลองของแพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดคือเพิ่นก็บ่คือเนาะ จนมาคนบ่เคยวานพ่อแม่พี่น้อง ในจันดาบ้านนาก็บ่ได้เคยจักเทื่อ เกิดแต่ในชีวิตที่ว่า พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อืมพ่อแม่พี่น้องตากาพ่อตาเพิ่น นี่ก็ย่านแต่อัน นั่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่านแต่ปูดเนาะ อือ เกเอาน้ำตัวนี้บ่ลงไปใส่อีกเนาะเสื้อ ว่าจังใด กะเพิ่นกะท่านได้จับได้ติ้นอยู่ ท่านได้จับท่านได้เห็นหอนเบี้ยหอนเงาะ ตกลงมาใส่คือเก่าเนาะ อ้าเต้อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือสิเป็นตะกร้ามืออื่นก่อนจะได้ไทยวานเนาะมันนี่สิเอาลงก่อนพ่อแม่พี่น้อง ลงเซไว้ก่อนเบิดมือมันนี่เนาะอื่นเอาขึ้นก็เลยวานเลย กล้องก็อยากตีนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาก็ยังบ่มีไม้กันชั้นอยู่แม่พี่น้องเอ้ยบ่มีเงินมีคำซื้อเนาะ ซื้ออันหนึงก็วิตอันหนึงแม่พี่น้องเอ้ย อยู่ว่าได้ใด ก็พา เอฟ ซี เฮาลงมาเลาะช่วงเช้าช่วงเดิมคือเก่า อ่ะจังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆขออยู่ดีมีแห้งขออยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงไปเมื่อหน้าเนาะ ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าทำการทำงานอย่างก็ดี อย่าเจ็บอย่าจนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบี้ยซ้ำกันเออซ้ำเพิ่นสิสุเป็นจุกเป็นจุกอยู่ วานได้กับพนขึ้นลงมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางหิมคะนานี่ซ้ำเพิ่นสีปูดสีขาด เออเตอ น้ำเต็มทงไห้ทงหน้าดีมุกดีใจลายเดือนหาผ้าหกเฮาลงมาแล้ว แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตรงมันสีล้นมันบ่จุกใส่พอตาก็ได้ มันสีย่อยลงใส่ไหหน้าเพิ่น ใส่ตะกร้าเพิ่นเนาะ อาจังใดก็ตามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องเฮาไปแล้ว คลิปหน้ามาพบกันใหม่กับแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องว่าผิดมวนมานวนหูเนาะ ขออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาคือกันเนาะฮักแพงกันคือเก่าพ่อแม่พี่น้องกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเนาะ ฮักกันมาเสมอพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะจังใดก็ตามแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ลา ไปแล้วถ้าติดตามรับชมคลิปต่อไป กล่าวคำว่าสบายดี